สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการบวกจำนวน2จำนวนโดยการตั้งบวกนะคะ อันนี้คือโจทย์นะคะ วิธีการบวกนะคะ ก่อนอื่นนักเรียนต้องรู้ก่อนว่าตัวเลขแต่ละตัว อยู่ในหลักใด 234ทวนกันก่อนนะคะ 2 อยู่ในหลักร้อยมีค่าเท่ากับ 200 3 นี้อยู่ในหลัก 10 มีค่าเท่ากับ 30 4 อยู่ในหลักหน่วยมีค่าเท่ากับ 4 ฝั่งนี้ 152 1 อยู่ในหลักร้อยมีค่าเท่ากับ 100 5 อยู่ในหลัก 10 มีค่าเท่ากับ 50 2 อยู่ในหลักหน่วยมีค่าเท่ากับ 2 ค่ะ ในการบวกนะคะ ในการบวกง่ายมากเลย นักเรียนวางตัวเลขค่ะ เดี๋ยวครูเขียนก่อนเลขมันมี3ตัวใช่ไหม คือหลักร้อย หลักสิบ แล้วก็หลัก หน่วยค่ะ หนูก็วางตัวเลขลงไปค่ะ 2 อยู่ในหลักร้อย 3 อยู่ในหลักสิบ แล้วก็ 4 อยู่ในหลักหน่วยค่ะ บวกกัน 152ค่ะ1อยู่ในหลักร้อย5อยู่ในหลักสิบ2อยู่ในหลักหน่วย จำง่ายๆนะคะหลักหน่วยบวกกับหลักหน่วยหลักสิบก็บวกกับหลักสิบ หลักร้อยก็บวกกับหลักร้อยค่ะ เมื่อแยกได้ดังนี้แล้วบวกเลยค่ะ4บวก2ได้6 5บวก3ได้8 2บวก1ได้3ตอบ386อีกสักตัวอย่างนะคะ เหมือนเดิมเลยค่ะเวลาการตั้งบวก หลัก ร้อย หลัก สิบ หลัก หน่วย หลักหน่วยคือตัวที่อยู่หลังสุดค่ะ หน่วยบวกกัน วางตัวเลขลงไปก่อนค่ะ356บวก142บวกกันได้เท่าไหร่คะ498อีกสักตัวอย่างหนึ่งค่ะ กรณีที่ถ้าตัวเลขนั้นมีจำนวนหลักไม่เท่ากันล่ะ ดูนะคะ245บวกกับอีก21ค่ะ หลักร้อย หลัก สิบ หลัก หน่วยค่ะ หนูวางตัวเลขแรกลงก่อน245บวก 21อันนี้ไม่มีตัวเลขก็อาจจะใส่0ได้นะคะ5บวก1เป็น6 4บวก2เป็น6 2บวก0เป็น2คำตอบคือ266ก็คือ ถึงแม้จำนวนหลักจะไม่เท่ากันใช่ไหมคะอันนี้มี3หลักอันนี้มี2หลักแต่วิธีการบวกยังคงเหมือนเดิมค่ะหลักหน่วยบวกหลักหน่วยหลักสิบบวกหลักสิบหลักร้อยบวกหลักร้อยถ้าไม่มีตัวเลขให้บวกก็ใส่0เข้าไป วันนี้แค่นี้นะคะสวัสดีค่ะยังไงไปทำแบบฝึกหัดสงสัยก็สอบถามมานะ